อยากจะมาแชร์ประสบการณ์ เพราะตัวเองเนี่ยเป็นมะเร็งมาก่อน เป็นมะเร็ง สิบเก้า เซนนะคะ ต่อไปนี้เราไม่มีอะไรแน่นอนกับชีวิต มันส่งต่อไปถึงลูก หรือว่าส่งต่อไปถึงลูกหลานเราแล้ว ถ้ามีการเช็คบ่อยๆเนี่ยก็จะป้องกันได้อีก สวัสดีค่ะ ชื่อวิยดาบุญยรัตพันธ์นะคะ เนื่องจากวันที่ สี่ กุมภาของทุกปีเนี่ยจะเป็นวัน World Cancer Day นะคะ คือวันมะเร็งโลก ซึ่งก็เลยอยากจะมาแชร์ประสบการณ์ ในการใช้ชีวิตนะคะ เพราะตัวเองเนี่ยเป็นมะเร็งมาก่อนนะคะ แล้วก็ เป็นขั้นตัวร้ายเลยอะค่ะ ตัวใหญ่สุดนะคะ แต่ว่าตัดออก แล้วก็ไม่ได้รับการไม่ไม่ไม่รักษาต่อ ก็คือตัดออกแล้วก็ตัดออกไป แล้วก็เช็คแล้วก็คือไม่มีในต่อมน้ำเหลือง ก็เลยคิดว่า ต่อไปนี้เราไม่มีอะไรแน่นอนกับชีวิตนะคะ เราอยากจะแนะนำให้ว่าถ้าใครที่เป็นก็ รักษาแล้วนะคะ ต่อไปนี้ก็ไม่ต้องกังวลกับมันใช้ชีวิตตัวเองให้มีความสุขต่อไปนะคะ แล้วก็อีกอย่างนึงเนี่ย เท่าที่คุยกับคุณหมอเนี่ย เราก็จะต้องมาคอยตรวจเช็คตลอดเวลานะคะ หกเดือนครั้งหนึ่งหรือว่า ปีละครั้งก็ได้ค่ะ คุณหมอก็จะมีข้อข้อมูลใหม่ๆ เข้ามาให้เราเพื่อเราจะได้รู้เกี่ยวกับมะเร็ง เพราะมะเร็งเนี่ยเดี๋ยวนี้เนี่ยที่คุณหมอบอกเนี่ยมะเร็งเกิดจากยีน ซึ่งในทุกคนเนี่ยจะมียีนมะเร็งอยู่ในตัวนะคะ ซึ่ง แล้วแต่ว่าเขาจะโชว์ผลตอนไหนหรือเปล่า ยีนมะเร็งตัวนี้คุณสามารถตรวจเช็คได้ด้วย เท่าที่ทราบตอนนี้นะ คุณหมอบอกตรวจเช็คได้ด้วยเพื่อไม่ให้มันส่งต่อไปถึงลูก หรือว่าส่งต่อไปถึงลูกหลานเราแล้ว ถ้ามีการเช็คบ่อยๆเนี่ยก็จะป้องกันได้อีก นะคะ ไม่ให้เราเกิดเป็นมะเร็งขึ้นมานะคะ แล้วก็ อยากจะแนะนำให้ด้วยค่ะไม่ต้องเครียดจริงๆใช้ชีวิตให้มีความสุขไป เพราะตัวเองทุกวันนี้เนี่ยหลังจากตัดแล้วนะคะ ก็เที่ยวเลยค่ะ เอาชีวิตเราไปเที่ยว เพราะเราไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตเราต่อไปนะคะ ที่ไปมาเนี่ย พอหลังจากรู้ตัดแล้วนะคะ เพิ่งตัดเมื่อปีที่แล้วเองค่ะ ตัดแล้วตอนนี้มีมีผ่าท้องตัดเลย เพราะว่าเป็นมะเร็ง สิบเก้า เซนนะคะ ตัดออก ตอนนี้ก็ไปเที่ยวฝรั่งเศส เที่ยวอิตาลี เที่ยวสวิส ไปญี่ปุ่น แล้วก็เพิ่งกลับจากแคนาดาเนี่ยค่ะ กลับมาปุ๊บคุณหมอก็เรียกตัวบอกอ่าถึงเวลามาตรวจเช็คร่างกายอีกทีแล้ว คุณหมอก็จะมีข่าวสารอะไรใหม่ๆเพิ่มเติมให้อะค่ะ แล้วเราก็ต้องรู้จักที่จะป้องกันแล้ว นะคะ ว่าไม่ให้เกิดขึ้นอีก อันนี้คือสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะ หมั่นหาคุณหมอ นะคะบ่อยๆ ถึงเราจะยังไม่เป็นเนี่ยค่ะ ได้วัยช่วงหนึ่งเนี่ยก็ต้องหาคุณหมอแล้วค่ะ ตรวจเช็คร่างกาย ไม่ได้ตรวจเช็คร่างกายปกติแล้วนะ ตรวจเช็คร่างกายสำหรับเกี่ยวกับมะเร็งโดยเฉพาะ คุยกับคุณหมอค่ะ คุณหมอก็จะมีวิธีการที่จะบอกว่าให้ test นั่น test นี่ได้นะคะ ดีกว่าเราเป็นแล้วมานั่งแก้ไข หรือเป็นแล้วก็ protect ได้ไม่ให้เป็นอีกได้ ค่ะ ก็อยากแชร์ประสบการณ์อย่างเงี้ยค่ะ บางทีเราไปเที่ยวอย่างเงี้ย ที่ที่ตัวเองไปเที่ยวมานะคะ ก็ ได้ opportunity ใหม่ ขึ้นมา แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยอยากให้ทำ bucket list ของตัวเองก็ได้ค่ะว่าเราควรจะเราอยากจะไปเที่ยวที่ไหนบ้างเนี่ยทำ bucket list ของตัวเองเลยเพราะชีวิตไม่มีอะไรแน่นอนแล้วค่ะเดี๋ยวนี้ ทำ bucket list อยากไปไหนอยากทำอะไร อยากจะ กินอะไรทำให้หมดเลยค่ะทำชีวิตให้มีความสุขแล้วเราจะมีความสุขแล้วมีความรู้สึกว่าชีวิตช่วงหลังจากที่ตัดมะเร็งออกเนี่ยมีความสุขมากกว่า ก่อนเป็นอีกค่ะเพราะเรามีความรู้สึกว่าเราปล่อยวาง ให้ชีวิตเรามีความสุขดีกว่า